หนึ่ง ล้าน เอฟ ซี จัดไป ฮึบ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อนๆน่าจะไม่รู้กัน <laughs> ไม่มีใครบอกกูสักคน เอ้า ลุยไป หนึ่งร้อยครั้ง ฮึบ โอ้ ยี่สิบหก ตั๋ว อันนี้คือเกือบการันตีไอ้นี่เลยนะเนี่ย กดแม่งไปเลย แล้วค่อยไอ้นี่ทีเดียว ถูกปะ โหลดนานยังไง ยี่สิบสี่ เฮ้ย ของรางวัลมันห่วยจังวะ ไอ้เหี้ยสูงกว่านี้หน่อยไม่มีเหรอ อ่ะ ไปอีก โอเค อันนี้เหลือ ยี่สิบ โอ้โห ไอ้เหี้ยของไส้ใน คือลุ้นข้างล่างอย่างเดียวเลยนะ ข้างบนไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ แล้วแต่ดวงด้วย โอเค ผมได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตั๋วนะ ใน หนึ่งหมื่น บาท ก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าเนาะ ก็อันนี้ผมพอจะเข้าใจอยู่ ถ้ามี สาม อันแบบนี้ ถ้ามีอย่างนี้ก็กด กดเจ็ดไปเลยปะ อ่า สามอันอยากได้ใช่ไหม กดเจ็ดไปเลย ครั้งแรก อันนี้กดเจ็ดได้ โอเค นะครับ โอเค ครบ อ่า ต่อมาเดี๋ยวลองมากดอันนี้ดูบ้างแล้วกันนะครับนะ โอเค อันนี้เกลือ เงินเหรอ เฮ้ย มีเงินกดสี่ก็ได้นะ ไอ้เหี้ยตู้นี้เหมาอ่ะ ตู้นี้เหมา ตู้นี้เหมา โอเค สับมาเป็นอันนี้บ้าง ผมว่าอันนี้ออกง่ายอยู่นะ skip ไปก่อน อันนี้ก็ skip อ่า โอเค อันนี้กดเจ็ดไปเลย ปึ๊บ โอ้ สวย เหี้ยเหมาอีกไอ้สัส ข่วยเอ้ย เอ้ย กูเหมาสองกระดานแล้วเนี่ย เอ้ย มึง มึงบ้าปะเนี่ย กาลีน่า โอเค โอเค อันนี้กดเจ็ดไปเลย วัยรุ่น หมับเข้าให้ เอ๊ะ ได้แล้วว่ะ คราวนี้ไม่เหมากระดานว่ะ เออ อ่ะ กลับมาเป็นอันนี้ ผมไม่รู้ว่าไหนคุ้มนะ ก็ แต่ว่ามันยังไม่ได้ลุ้น บี ดับเบิลยู ซี ไง ก็เผื่อแบบ บี ดับเบิลยู ซี มันออกเยอะกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย อ่ะ โอเค อันนี้กดเจ็ดเลยตั้งแต่แรกครับ นี่ครับ โอเค ครบเรียบร้อย อันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูคราวว่ามันคุ้มหรือเปล่าเนาะ เออ ผมก็ได้มา เฮ้ย ไอ้เหี้ย ครั้งแรกในชีวิตโคลาโจ้ติดบอร์ด <laughs> แคปรูปไปหน่อย แคปรูปไปหน่อย ครั้งแรกในชีวิตติดบอร์ด เติมเยอะเหรอเปล่า เล่นเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา แคปเลย ก็เดี๋ยวขอเปิดเงินก่อนแล้วกันนะ สำหรับกิจกรรมนี้เนาะ ก็เล่นไป หนึ่งหมื่น บาทได้มาเท่าไหร่นะครับ ได้ตังค์คืนอาราโคหรือเปล่า อาราโคผมกดมา สามแสน เนาะ ก็ได้มาแสนหนึ่งนะ ไม่ต้องคิดมาก ได้มาแสนหนึ่งนะ จากแสนแปดมาเป็นสองแสนแปด เปิดสิบใบไปเลย เอ้กูถกแขนเสื้อเลย มาพุ โฮมโกลน อังกฤษ ปีกซ้าย จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากด็อกเตอร์ หัวควยแรดฟอร์ด ไอสัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ยที่เหลือแม่งคิวขี้หมา อันนี้ สปอตไลท์ บวกห้าถึงบวกแปด เอ้ยเอานี้ก่อนดีกว่าบวกสามถึงบวกแปดมีแปดใบอ่ะเปิดรวดเดียวไปเลยครับการอันนี้ลุ้นยากนิดนึงเนาะเปิดรวดเดียวไปเลยดีกว่า นะครับ บี ที บี ผู้มาว่ะเฮ้ยโปรตุเกส ตำแหน่ง จี เค มาคือมันจบแล้วครับนายวิกเตอร์ไบย่าไอ้สัตว์แม่งเอ้ย เอ้ยได้เอ็นคุณครูอ่ะฟรานเพอร์ซี่ว่ะเอ้ยโอเคบวกห้าถึงบวกแปดเนี่ยครับอัพระเกตอัพระดับขึ้นมา ไป ได้ลุ้นบวกแปดกันบานเบอร์ นะครับ ขอเป็นตัวบาซ่า เอฟ เอ ว่ะเฮ้ย เฮ้ยทีมชาติเฮียอะไรวะเนี่ย ชุปโปโมติงเหรอ อ๋อเควินปรินซ์บัวเตงอามาแสนแรกแตกแล้วเฮ้ยคูตินโญ่ไอ้น้อง แองเจลิโดเอ้ยอยากอยู่กับพี่อ่ะเฮ้ยโอเค เฮ้ยโอเคนะโอเคนะ เฮ้ยกี่นี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคว่ะ ผมรู้สึก ผมรู้สึกได้ ผมรู้สึกได้ครับว่าผมจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ยเอามาอีกห้าใบ เฮ้ยโลกแดงว่ะและผูมาโลกแดงอย่างนี้ฝรั่งเศสกองหลัง ราเฟล ราเฟลเวรา ด้วยห้าแสน ว้า limited ด้วย สุดยอด มาวะมาวะอันนี้เปิดรวดเดียวไปเลย เปิดรวดเดียวแล้วมันคุ้ม บี ที บี เหรอผูมา ฮอลแลนด์ปีกซ้าย ฮอลแลนด์ โอ้โหเฮียโลคาเดีย <laughs> แคบลงกลุ่ม ได้ลืมตาอ้าปากเออเฮีย กูไม่ใช่คนเล่นกิจกรรมน้อยนะเว้ยแต่แค่ว่านานๆมาทีเฮ้ย พี ดับเบิลยู ซี เฮ้ย โอ้ใครอะ เฟไลดี้สองแสน เฟไลดี้ บี ดับเบิลยู ซี ตัวแรกมาแล้ว สุดยอด แมนยูเบลเยียม แล้วตัวเฟียวด้วย สุดยอด เฮ้ยโคลาโจ นี่มันกิจของเจ้าหรือเปล่า เปิดทีละใบ เพราะว่านี้เราแลกเขามา ไหนขอดูหน่อยซิโลกแดง พุโลกแดงพุเฮ้ยโปรตุเกสกองหน้า อย่าบอกว่าพี่โน อย่าบอกว่าพี่โน
อย่าบอกว่าพี่โล อย่าบอกว่าพี่โล
โอ้ เอ้ยไม่เป็นพี่โดอ่ะ แม่งโทรกูไอสัตว์อเดซิวา เอาไหม ไปไป ใคร ใคร โอ้ยเฮียที่เจาะป้ายแรกเลยสัตว์เอ้ยขัดดวงกูไอสัตว์ มา โอ บี ที บี อังกฤษ กองหลังสโตนเหรอ หรือใครไอเฮียสโตนไม่บวกแปดด้วย เดี๋ยวลองเปิดดูทีละใบเหมือนกัน สปอร์ตไรท์ <laughs> ทำไมมัน เงียบกันนะ โอ้โหไอ้ ตัวแรกนี่ไม่คุ้มนะกูว่าไส้ในดีกว่าตัวแรกนะ เออตัวแรกแม่งไม่คุ้มเลยอ่ะอ่ะอันนี้การันตีบวกแปด stat เก้าเก้านะครับนะเราจะได้อย่างแย่สุดเนี่ยคือหนึ่งร้อยสิบหกนะครับเออแล้วถ้าเกิดดีที่สุดเนี่ย นั่นก็คือ ลีโอเนลเมสซี่ บี ดับเบิลยู ซี ครับผม จัดไปครับ ลีโอเนลเมสซี่ เมสซี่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 โลกแดงว่ะโลกแดงเมสซี่เมสซี่เมสซี่ฮอลแลนด์กองหน้า ใครเดปายเหรอ โอ้โหดอนเยลมาเล่น แสนห้า ถ้าเป็นเดปายมันก็ยังได้บาซ่านะ และนี่ คือใบ ที่ทำให้เรา จะ ได้ลุ้น นักเตะบาร์เซโลนาอีกครั้ง หรือเปล่า <laughs> แต่ว่า กูจะต้องเปิดเพลง ในตำนาน มา อองลี
Musicality.
อาร์ไนเมสซี่ ต่อยกูเปล่ามึงไม่ออกมา <laughs> มา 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 เย้ย ขอเป็นตัวบาร์เซโลนาเทพเทพ ไป อาร์เจนตินาอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาโอ้ย มาเชลโนหรือเปล่าไม่ใช่ สี่หมื่น มึงป้าหรือเปล่าไอ้ชาย อย่าเลยนะโตมันจะเกลือไม่ทันแล้วเด ปิดได้ไวเลยสัส อ่ะดูผลประกอบการที่ได้ครับนะ มูริยานเฟรไลนี่นะร้อยสิบแปด stat เข้มเข้มบูทแมนยูนะครับนะ เออตัวนี้เล่นดีด้วยนะครับแล้วก็ราเฟลวารานเนี่ย เหมือนรอบรอบน็อกเอาท์กูจะไปเจอกับ แมนยูไงวะ <laughs> ได้ตัวแมนยูไปอีกนะครับแล้วก็ได้ดอนเยลมาเล่นนะแล้วก็เจอร์โมเต็งคูฟริเป้คูติโยแองเจลิโนเบลิก้านี่ตัวจาก เอ่อร้อยสิบเจ็ดเนาะก็ stat ต่ำสุดเลยนะครับนะเออแล้วก็ แม่งไม่อยู่ทีมที่กูเล่นนะเดอยู่มิลานเนี่ยฮะนะครับกับลาซิโอเนาะหลักๆอ๋อแล้วก็เกลสันมาตินอันเดซิวานี่นี่ ก็ประมาณนี้เนี่ยก็ได้ไปหลายอยู่นะเออแล้วก็ได้ตัว บี ดับเบิลยู ซี ด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับนะดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาแจกกันก๊อกสองแน่นอนนะวัยรุ่น นะครับจัดก๊อกสองแน่นอน จัด จัดก๊อกสองแน่นอนนะครับนะไอ้เหี้ยกิจกรรมเก่ากูไม่เก็บรอบแล้วกูมาเอาไอ้เหี้ยล่าสุดได้แหละ นะครับนะ
บายบาย
เดี๋ยวกู
帰ってきた。